สวัสดีครับ ร้านแต่งรถนะครับผม The Nine Auto วันนี้รีวิวนะครับผมเป็นชุดแต่ง เอทีฟ นะฮะ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ อันนี้เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เป็นชุดแต่งจากค่าย เค เอ็กซ์ นะฮะ นี่นะครับ สเกิร์ตด้านหน้าตรงมุมซ้ายขวาจะตัดด้วยขีดแดงนะฮะ นี่นะฮะ นะครับ สวยลงตัว อ่า เส้นแดงจะเพิ่มมิติความสวยงามขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ ด้านข้างนะฮะ ครับ จะตัดด้วยเส้นแดงเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็นแถบสีดำด้านนะฮะ เพิ่มมิติ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะฮะ เกิดด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบท่อนะฮะ เป็นแบบท่อเหลี่ยมซ้ายขวานะครับ ตรงกลางจะตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ นะฮะ นะครับ ตรงนี้จะเว้าเป็นร่องนะฮะ ให้เห็นไฟทับทิมเดิมนะครับ ของตัวรถ นะฮะ เรียบร้อยนะครับ จะรอเราอีกคันหนึ่งนะครับ กับ Ativ นะฮะ สองพันสิบเจ็ด โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีบรอนซ์ นี่นะครับ ชอบคลิปแต่งรถสวยๆแบบนี้ อย่าลืมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆกับทางร้านของเรานะฮะ แต่งรถ The Nine Auto หรือว่าถ้าพี่ๆชอบอยากแต่งรถสวยๆแบบนี้ติดต่อกันมาได้เลยนะฮะ มีลิงก์ใต้ด้านล่างของคลิปนะฮะ อะไร at official นะ The Nine Auto นะครับ สวัสดีครับ